สบายดีพี่น้องวันนี้อากาศสิไปกินเล็บแมวนะ
สบายดี กินเล็บแมวเนาะ พาอิงอิงไปกินเนาะ
จะไปกินเล็บแมว
นี่เฮากำลังหาหล่อเบิงเนาะพี่น้อง
แล้วเราไปเล็บแมว
หาหาเล็บแมวเนาะพี่น้อง บ่บานสายสิงพาไปหาเนาะ
ไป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 
แต่คอยบ่บาน ไปกันเลยพี่น้อง ตอนนี้กำลังหานะพี่น้อง
แน่ๆเบิ่งเด้อ
เฮ้อ โอ้บางเพียนน่ะ อ๋อ
แล้วเสียพี่น้อง
โอ้โหอยากหานะพี่น้องตอนนี้ พวกมันอยู่แถวใดวะ อ้าวก็ทางนี่หนีก็จะเอามาได้ใช่ปะ เห็นแล้วเนาะพี่น้องโคกมันเนาะ เฮ็ดได้กินบัดนี้พี่น้องมันสูงเนาะ ว่าบานกับรถข้าเนาะพี่น้อง ถ้ากันอยู่ขึ้นได้เนาะเพิ่น เฮ็ดได้บ่ปาน
โอ้ก็กินเลยเนาะ กิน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 เอา
<laughs> กินเยอะเฮ็ดได้ฮ้อบ่ <laughs> ฮ้อให้กินเนาะ ฮ้อขึ้นให้ไว้กินเด้อ
ข้างหน้ามีอีกอะข้างหน้า
เฮ็ดได้บ่พี่น้องบัดนี้ เฮ็ดได้เนาะมันสูงเนาะ บ่ปานฮ้อขึ้นให้เบิ่งเด้อ ฮ้อขึ้นฮ้อขึ้นให้เบิ่งเด้อ
ตอนนี้
มันเป็นน้ำเนาะเล็บหมักเล็บแมวเนาะ มันมีน้ำนำเนาะโกกมันสูงเนาะพี่เนาะ หากินโกกใหม่เนาะโกกมันอยู่พุ่นเนาะ หากินโกกใหม่ มันกินหญ้าพุ่นพี่เนาะให้บ่ปานฮ้อฮ้อขึ้นไปเอากะ เพิ่นฮ้อบ่ได้เนาะ แม่นอยู่บ่โกกมันนี่ หาต่อพี่น้อง เมื่อยแล้ว
นี่นี่
ใช่
นี่
เห็นแล้วพี่น้อง เห็นแล้วเนาะมันหักสูงเนาะ
กินได้
กินได้ใจเฮ็ดได้ซะห่อขึ้นไปเอาให้ข่อยนะ
ได้อยู่ได้อยู่
ห่อขึ้นดูบ่วาน ให้บ่ปานห่อขึ้นให้เนาะพี่น้อง
นี่
หักหักหักลงมาบ่ปาน
อร่อยใช่ไหม หวานเลยเนาะ
เออข่อยบ่ได้กินน้ำบ่
บอ
เฮ็ดได้ไดบาดนี้พี่น้อง หักหัก
เอาเอา เอา
หักเอามา ให้บ่ปานหัก เอาให้กินเนาะพี่น้อง
เออเออ
บ่ปานเอามาให้ข่อยกินไว้เถอะ
เออ มันไปกินแล้วเออ เอา
ได้เท่านี้เนาะพี่น้อง
เอออ่า
ตอนนี้ก็อิ่มแล้วเนาะพี่น้อง คำหนึ่ง <laughs> คำหนึ่งก็อิ่มแล้วเนาะ เบิ่งบ่ปานกินเนาะเบิ่งสีหน้าเพิ่นกินเนาะว่ามันสิแซ่บส่ำใดปาน
แซ่บแซ่บแซ่บกว่าอาหารในชุดโล
กิน อร่อยแซ่บเสยเนาะ
ที่ลุงผวงมาเนี่ย
<laughs> ไว้เฒ่าแล้วบ่เดี๋ยวนี้ ข่อยยังเป็นผู้บ่าวอยู่ใด แซ่บเนาะพี่น้อง แซ่บแต่ปาก อร่อยแซ่บเสยเนาะพี่น้อง
ก็แซ่บเหมือนกันนะเนี่ย
มื้อมื้อหน้าเฮาสิมาใส่แถวนี้เนาะพี่น้อง ใส่กับเนาะ แต่เขามาใส่แถวนี้ถือ ก็หลายอยู่เนาะประมาณ สองสาม ตัวเนาะ มันเป็นปลาเตอเนาะมันมีหนูหลายเนาะ ห้อยเบิ่งแหน่พี่น้อง ห้อยหนูเนาะ ห้อยตีนมัน นี่ เห็นห้อยตีนเนาะพี่น้อง แถวนี้ก็หนูหลายเนาะ
พี่แมวพี่พี่
คนบ่ใส่หลายแล้ว
พี่พี่
บ่ปานบ่ปานเห็นเล็บแมวอีกแล้วพี่น้อง
เห็นแมวอยู่พี่
ใช่
เห็นแล้ว
ใช่
เย่
เห็นแล้วพี่น้อง ตำเพิ่นว่า กินก็สำบายเนาะ ใช่ เห็นแล้วพี่น้อง
พกตามหาว่าร้าย
เอา
พกตามหาว่าร้าย
เป็นบดุกเนาะพี่น้อง
พกนี่
ก็นี่บดุกเนาะ ก็พอกินได้เนาะ
ก็พอแซ่บเฉยหน่อยหนึ่ง
ซ้ำนี่ก็พอแซ่บเนาะ อืม มันก็อร่อยแซ่บเสืออยู่เนาะ เดี๋ยวมันหวานจิ้มสมเนาะพี่น้อง
หวานอยู่คน
กินหญิงแขวเบิ่งดูบ่บาน
อร่อยเฉย
<laughs> อร่อยเสย อร่อยเสยนะพี่น้อง หากินอยู่ไสต่อบ่บาน
อยู่นี่อ่ะ เออทั้งหนักก็มีอยู่ มาปานนี้เห็นแล้ว เห็นเหมือนแล้ว
บ่ปานเพิ่นเห็นเมียนแล้วเนาะเพิ่นว่า แจ๋วเลยพี่น้อง บ่ปานเห็นทางหนูเนาะพี่น้อง
ผมเป็นสายล่าครับผมต้องเห็นอยู่แล้ว
เฮาเป็นสายหลายอยู่นะบ่ปาน
เห็นอยู่แล้วนะ
อยู่จะเห็นเบิดเนาะทางหนูเนาะ พี่น้อง ต้องบืนเนาะบืนขึ้นเนาะ
เด็ก ทางว่าไหน
สายล่า ไป
เด็ก เล่าไปแล้วกู
ทางมันพี่น้อง
เห็นหน่อยตีน มันไปมันเป็นเหล้าแล้วกู
ลมลม อืมเป็นเหล้าเลยพี่น้อง
เห็นไหมผมบอกแล้วสายล่าต้องเห็น
เบิ่งนี่ทางหนูหนูหนูตรงขาวเนาะพี่น้อง ถ้าหนูนับมันมักอยู่ในตามป่าเตยเนาะ
มือหนาวใส่
ตามกอเตยเนาะขึ้นมาพี่น้อง <laughs> ความสั้นเป็นผ้าลุยเนาะสายสายหลาผ้าลุยเนาะ
บ้าน
ลุยน้ำเพิ่นเนาะพี่น้อง
บ้านย่างบ้าน ไปที่นั่น
ไปใช้ต่อบาบาน ตำรวจเบิ่งทางหนูเนาะพี่น้องมื้อหน้าสิมาใส่เนาะ แค่นี้ผม อืม เคยถืออยู่เนาะ
อืม
อืม สายละเห็นบอลแล้วพี่น้อง แม่นอยู่ทางมันเทียนอยู่นี่ ต้องหมุนพี่น้อง
เฮ้ยมีคนใส่
อืมทางมันน่ะลีพี่น้อง
เฮ้ยมีคนใส่
มีคนใส่เลยเนาะ อืม
อีกนี่นะ ไป ปั๊บอะไรกันวะ
ไปใช้ต่อ
ไปกู ไป
กอเตยนะ เลี่ยนไปเลยเนาะพี่เนาะ
ไป
ส่วนลายนูนับเนาะนูตรงเขากับส่วนหน่อยเนาะ ที่อยู่ในกอเตยเนาะ ตอนนี้ก็สี่โมงสี่สิบเนาะพี่น้อง ตะเวนใกล้สิตกแล้วเนาะ ห้าโมงห้าโมงปลายนี่ตกเลยเนาะพี่น้อง พามาหาละทางหนูเนาะพี่น้องตอนนี้ ตอนนี้พี่น้อง ห้อยตีนเนาะ โอ้ ห้อยตีนหนูยังเนี่ย ตรงนี้พี่น้อง ห้อยเห็น เห็นคักเนาะพี่น้อง ข้างมันเนาะ มันออกมาจากกอกอเตยเนาะ บางเทื่อก็ห้อยหนูตรงขาวเนาะพี่น้อง บางเทื่อหนูตรงขาวมันก็อยู่แถวกอเตยเนาะ บางเทื่อก็หนูน้ำ ตอนนี้ก็หาละหมักหมักเล็บแมวต่อเนาะพี่น้อง กินบ่ทันได้อิ่มเนาะ
อุ้ยอุ้ย
นี่เห็นแล้วพี่น้อง
คนเลย โอ้โห
เห็นแล้ว
คนหลายครับพ่อแม่พี่น้อง ทุกคนนะครับ
อืม
คนหลายแซ่บเลยหมักดึงอ่ะ อืม อืมไง
อืม
อืม
อร่อยเสยนะพี่น้อง
อะไรเหรอ
อืม
เล็บแมวก็แซ่บเหมือนกันเนี่ย
กินแล้วแขวขาวเนาะพี่น้องยิงแขวให้เพิ่นเบิ่งดูพี่น้อง
No.
ปาน บ่ปานยิงดู ยิง ยิงดู
ยิงเขียวหน่อย
กินแล้วแขวดำเนาะพี่น้อง
เออ
เนาะ
ใครบอกกินผมกินเอง
อืม อืม แต่ผมไม่เคยเห็นเนาะ อืมได้แล้ว ของบ่ปลามันกินอยู่ครอบครัวพี่น้อง อืม
มากันนี่ให้อยากกมูอยู่เลยหรอ
เกือบขาดพี่น้อง ย่างไปย่างมาเกือบขาดซื้อเนาะพี่น้อง
เชื่อปะ
เฮ็ดได้เมื่อบาดนี้
มากันนี่นะ
ปลาตีนเปล่าเมื่อแล้วนี่พี่น้อง
มาเรียบเนี่ยให้อยากก็ชุนโลก เชื่อปะ
เกือบขาดซื้อเนาะพี่น้อง
เรียบเนี่ยให้อยากก็ชุนโลกเลย
ว่าเล็บแมวหายากที่สุดในโลกเนาะ แต่เฮาก็ได้กินเนาะเฮาก็เป็นบุญเนาะเป็นบุญที่ได้กินเนาะ เพิ่นว่าหายาก บ่มีผู้ใดได้กินเนาะในโลกนี้
นอกจากนอกจากบ่พันบ่พวกนะ
มีแต่ อืม
สายหลานะ
อืม มีแต่สองเฮาได้กิน สองผู้ใดก็บ่ได้กินเนาะเพิ่นว่า
หมากอันนี้มีสมุนไพรด้วย
<laughs> กินแล้วมีพลังเนาะพี่น้อง
กินแล้วรอ
อืม รอคือแบบบ่ปานอย่างเนาะ
เออ
บ่ปานยิงแขเบิ่งดู หืม <laughs> รอจนตกตกตกตะลึงเนาะ ออร่าของเพิ่นกระจายเนาะพี่น้อง รอเกิน จังผู้สาวขอลายเซ็นเนาะพี่น้อง
โอ้มีคนขอลายเซ็นเดี๋ยวเดี๋ยว
เพิ่นว่าเพิ่นรอเนาะ หวยหวย
อ่ะ
หวย
น่ะ
อืมชื่อหยัง
ดารา
ยืลาล่าชื่อโบเมลดาวอ่ะ เพิ่นมักเพิ่นลงมักแฮงเนาะ โบเมลดาเนาะเพิ่นปลื้มเนาะพี่น้อง เพิ่นเว้าตั้งแต่
แต่ถ้าเกิดมา
<laughs> เพิ่นมักตั้งแต่ทันละเกิดเนาะพี่น้อง เพิ่นลงมักตั้งแต่อยู่ในท้องเนาะ
เออเออ
อร่อยเฉยพี่น้อง
ทางรู้อย่าง
สายหลามักเห็นเลยเนาะทางนู้น
ก็แม่นเดี๋ยว
สายหลาเพิ่นเห็นเลยเนาะ
เป็นเป็นทางเหี่ย เดี๋ยวออกมาหน่อย
ได้เวลากลับบ้านเนาะพี่เนาะ เร็ว ไปหาขอทานกันเนาะไปหาขอทานซอยอันผัวใหญ่โพ่เนาะ
ไปยังพูด
ผัวใหญ่โพ่เพิ่นว่า ไปขอซอยเพิ่นเนาะบ่ไปบ่ได้ขอซอยเพิ่นแต่ เพิ่นไปตั้งแต่
ไปที่ปี
เช้าแล้วเนาะ ได้เวลากลับบ้านแล้วครับพี่น้อง
เบิ้งรถที่อานี่
เพิ่นกำลังขึ้นรถ ซี พี อาร์ สิขึ้นรถนำเพิ่นเนาะ ซี พี อาร์ รถตะปดเนาะ ไปเลยบ่บาน บ่บานพาลุยเนาะพี่เนาะ
สายลุย
ใส่ลุยเนาะพี่เนาะ อ่า ตอนนี้ก็ใกล้สิฮอดเลยเนาะพี่เนาะ ใกล้ฮอดบอนพ่อใหญ่พ่อใหญ่โพ่ ขอทานเนาะ พ่อใหญ่ปานซิงตลอดเนาะไฟซิง เพิ่นว่า
สายเสียครับ
ได้จักสอบวะ หนึ่ง
หนึ่งสองสาม
สองสามสี่ห้าหก เจ็ดบ่
แปด
แปดแปดสอบเนาะพี่เนาะ เก้าสอบบ่ เก้าสอบถึงสอบนี่
ตอนนี้ผมตั้ง รถทานนี่ก็บอกว่า
ยังเหลืออีกครึ่งหนึ่งเนาะพี่น้อง เหลือครึ่งหนึ่ง เพิ่นก็คอดไก่สิแล้วเนาะพี่น้อง เพิ่นคอดตั้งแต่เช้าเนาะ คอดมาแต่เช้าได้จักสอบปาน
แต่ทราบนะครับ
แปดสอบเพิ่นเนาะ
โมงชั่วโมงแล้วใช่ปะ เยี่ยมแล้ว
ยังเหลือครึ่งหนึ่งเนาะพี่น้อง มื้ออื่นกันแล้วเนาะ
สำหรับคลิปนี้ฝาก ไปชมนี้ได้ไหมเนาะถ้ามากกับพักเพื่อติดตามก็ไลค์ก็แชร์ให้ได้ไหมเนาะเพื่อกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อคลิปต่อไปนะครับ
ฝากเป็นกำ
บ๊ายบาย
ฝากเป็นกำลังใจแล้ววะ
ฝากเป็นกำลังใจ
ให้พวกให้เด้อพี่น้อง
ให้พวกเข้าไปด้วยพี่น้อง
บ๊ายบายหน่อย
บ๊ายบาย